ตัวผมเองเนี่ยนะครับไม่ได้รู้สึก hype มานานขนาดนี้แล้ว หลังจากที่รอมา เจ็ด ปีนะครับ ทาง Ninja Theory เนี่ย ก็ได้ปล่อย Senua's Saga Hellblade ทู ตัวเกมออกมาให้เราได้เล่นกันแล้ว และผมก็ทำการเล่นจนจบเรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ผมเล่นจบไปกัน
Wait. Listen. It's coming. He's here. Knows my name.
โอเคครับผมทุกคนคุณอยู่กับผม BADZNEW หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดความรู้สึกหลังจากที่ผมเล่น Senua's Saga Hellblade ทู จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่าผมรู้สึกยังไง ก่อนไปรับชมกันนะครับ เหมือนเดิมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เป็กแล้วก็ส้มโอทำคลิปดีๆในช่องนี้กันต่อไป ถ้าเกิดว่าพวกคุณพร้อมกันแล้วก็ let's go โอเคนะครับ ในเรื่องของ story ผมไม่อยาก spoil มากนะครับ เพราะว่ามันเป็น story ที่ค่อนข้างดีนะ เอาเป็นว่ามันเป็น story ที่ต่อจากภาคแรกมาเลย เรื่องของ story นะ ก็ลองไปเสพกันดูนะครับ เรามาพูดกันถึงเรื่องของเกม progression กันบ้าง เกม progression ไม่มีอะไรเลยครับ ตัวเกมก็ยังคงเสน่ห์ของ Senua ไว้ จะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็น action hack and slash ก็คือมันจะเดินทางตรงแหละครับ มันจะบังคับให้เราไปทางตรง อาจจะมีให้แวะออกไปเก็บแบบ achievement นิดหน่อย แต่ก็แค่นิดหน่อยจริงๆ พวกคุณไม่มีทางหลงทางเลย แล้วก็จะเดินตรงกันไปอย่างเดียว ไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือตรงกันไปจนจบเกม ส่วนระบบ gameplay นะครับ ก็จะเป็น hack and slash ที่แบบว่าเรียบง่ายมาก คือมันเรียบง่ายจนมันผมรู้สึกว่ามันเหมือนภาคแรกเกินไป อันนี้ความรู้สึกของผมนะ ก็คือทั้งเกมเนี่ยมันก็จะมีแค่ฟันเบา ฟันแรง เรา parry เรา dodge แล้วก็ใช้พลังพิเศษโฟกัส ซึ่งซีนัวเองเนี่ยจะเข้าสู่โหมด bullet time หรือว่า slow motion นั่นเอง ทั้งเกมมีแค่นี้ครับ ผมก็แอบจะแอบคิดนะว่าเขาอาจจะใส่ skill tree หรือเขาอาจจะใส่ combo ใหม่ๆเข้ามา หรือระบบใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามา แต่ที่เขาไปเพิ่มเติมเนี่ยในส่วนของ action เนี่ยมันไม่มีแต่เขาไปเพิ่มเติมในส่วนของตัว puzzle ครับให้มันมีความแบบยุ่งยากกว่าเดิม puzzle ปกติแล้วภาคที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีแค่แบบเราตามหาอักษร rune ตามที่แบบว่าเกมมันกำหนดมาให้เป็นรูปนี้นะ เป็นรูป rune นี้ rune นี้แล้วก็ต้องไปหาตามฉากแค่นั้น แต่อันนี้ก็จะมีแบบเพิ่มแบบวิธีการให้มันหายากขึ้นกว่าเดิมเข้ามา ซึ่งก็จะทำให้เราเสียเวลาในการเล่นเกมนี้นานขึ้นเพราะว่าอาจจะต้องแก้ puzzle ตรงนี้เยอะไอตอน action นะไม่ค่อยมีอะไรครับผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอะไรนะแต่สำหรับชาว Xbox ก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามัน สามสิบ เฟรมในการ parry อะไรเงี้ยมันก็อาจจะยาก ตรงนี้ก็รู้สึกเสียดายครับ เพราะว่ามันเป็น Xbox Exclusive มันก็ควรจะให้ หกสิบ frame rate เรามา แต่มันให้มาแค่ สามสิบ ก็ตามนั้นครับ เพราะว่าผมเป็นแฟน Hellblade เนาะยังไงก็ต้องเล่นนะนะ และก็การเดินทางของซีนัวครั้งนี้เนี่ยครับเพื่อนๆจะไม่เหงาแน่นอน เพราะว่าเราจะมีเพื่อนเนี่ยร่วมเดินทางไปกับเราด้วยนะครับ มีกี่คนก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ผมไม่อยาก spoil เพราะมันจะเป็นการ spoil แน่นอนนะ ในเรื่องของภาพ อื้อหือดีมากเลยครับ คือแบบดีจนแบบว่าภาพสวยมาก สวยๆแบบมากๆแบบเต็มสิบให้ร้อยเลยอะคือไม่ผิดหวังกับการที่ผมไฮเกมนี้มาตลอด เจ็ด ปีนะครับ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ ภาพดีมากๆ แต่รู้สึกว่าเหมือนภาคเนี้ยเขาจะลดความเป็นเกมลง เหมือนจะใส่ความเป็นหนังเข้าไปเยอะ ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่า cinematic เวลาแบบเราสู้หรืออะไรอย่างเงี้ย มันดู flow อ่ะ มันดูแบบเราฆ่าตัวโล่เสร็จแล้วปั๊บเนี่ย ไม่รู้ว่าด้วยจังหวะหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย มันมีตัวที่พ่นไฟมาพอดี เราก็เอาโล่ไปกันไฟตัวนั้นแบบ เอ้ย มันดูเหมือนหนังอะแล้วถ้าเกิดว่าผมฆ่าตัวไฟก่อนแล้วผมไม่ได้มาฆ่าตัวโล่อะมันก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเกมมันบังคับว่าศัตรูเข้ามาให้เราฆ่าตัวไหนบ้างอะไรอย่างงี้ ในเรื่องของเสียงนะครับ อันนี้ก็ต้องชมอีกมากๆเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นการแบบพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยนะ ในเรื่องของเสียงอะมันมีหลายโทนหลาย mood มาก แต่ที่ผมชอบนะครับ ชอบมากๆเลยจะเป็นเพลงประกอบที่แบบเป็นเพลงแบบธีมไวกิ้งอะแบบอันนี้คือแบบไวกิ้งกว่าภาคแรกเยอะมากๆ มันทำให้เราฮึกเหิมเวลาเราแบบเข้าสู่ฉาก combat อะไรอย่างเงี้ย โดยรวมแล้วนะครับ ผมเล่นเนี่ย ผมไม่ได้รู้สึกผิดหวังอะไรเลยกับเกมนี้นะ แต่ผมรู้สึกแค่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดู ก็คือผมเป็นคนเล่นเกมช้า แต่ผมสามารถเล่นจบภายในเวลา หก ชั่วโมงได้ ตัวเกมมันสั้นมากครับ เอาจริงๆ พัฒนา เจ็ด ปี ตัวเกมสั้นมากๆ สั้นจนเหลือเชื่อ แป๊บเดียวก็จบแล้วอะแล้วก็สิ่งที่ผมไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งหรือบางคนอาจจะชอบเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันผมรู้สึกว่ามันแปลกๆก็คือว่าเขาพยายามให้มันเป็นหนังเกินไปจนแบบมันมีขอบแบบเขาเรียกว่าไงอะเป็นขอบดำอะทั้งบนและล่าง ผมไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะครับ อันนี้โทษที แต่คือมันจะเหมือน Evil Within หนึ่ง มันก็คือแบบมันขอบภาพอะให้มันเหลือแค่ตรงกลางอะคือคือเราไม่ได้เห็นภาพแบบ full screen แต่เราจะเห็นแค่อย่างนั้น แล้วก็จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งเลยที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตกันเลยนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเคยเล่นภาคแรกกันมาเนี่ยศัตรูมันจะออกมากันแบบโอ้โหเยอะแยะเลย สาม สี่ ตัว ห้า ตัว หก ตัว มันจะมีแบบซีนัวในมันจะมีเสียงในหัวใช่ไหมตัวนางเอกอะเสียงในหัวสองคนอะก็คือด้านดีกับด้านไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ที่คอยบอกเราว่าเฮ้ยแบบ watch your back watch your อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบให้ระวังหลังนะเราก็จะรู้แล้วว่าศัตรูฟันหลังเรามาเราก็จะ dodge หลบได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ภาคนี้เนี่ยระบบ combat เนี่ยมันเป็นตัวต่อตัวหมดเลย ก็คือจะไม่มีการเข้ามารุมเราเลยนะครับศัตรูจะเข้ามาทีละตัวเท่านั้น ภาคนี้แปลกมากเนี่ยแหละ จุดที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆ แค่นี้เองครับ แต่โดยรวมไม่ได้ผิดหวังอะไร แล้วผมก็ไม่อยากให้คะแนนด้วยกับเกมนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วยังไงผมก็รักเกมนี้อยู่แล้ว แต่แค่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะใส่อะไรเพิ่มเข้ามากกว่านี้เนาะแล้วก็ไอ้จุดที่ผมบอกไปว่าผมไม่ชอบเนี่ยก็คือไอ้เรื่องขอบภาพแล้วก็ไอ้เรื่องตัวต่อตัว มันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันแปลกๆว่ะ แล้วก็การฟันก็เหมือนเดิมเลย ถ้าเกิดคุณเล่นภาคแรกมาเนี่ย คุณจะรู้สึกแบบคุณจับปั๊บคุณเล่นเป็นเลยมันมันมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยในเรื่องของ combat นะครับ เปลี่ยนในเรื่องของภาพที่มันสวยขึ้น สเกลภาพที่มันดีแบบมาก ๆ เลย นั่นแหละครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับความรู้สึกของผมหลังจากที่เล่น Senua's Saga Hellblade สอง จบไปเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคอนเทนต์แบบนี้กันเจอกับผมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ